ชื่อของนายชัยณัฐ กรชายานันท์หรือตู้ห่าวตกเป็นข่าวคดีดังในหน้าสื่อมานานนับเดือนจากกรณีเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมมีการเข้าค้นผับจินหลิงพบผู้ใช้บริการ 237 คนซึ่งส่วนมากเป็นชาวจีนพร้อมทั้งพบยาเสพติดเป็นจำนวนมาก ระหว่างนั้นนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองได้เปิดเผยว่าผับจินหลิงเป็นผับศูนย์เหรียญเปิดขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจีนและใช้ของที่ส่งมาจากจีนเท่านั้นและระบุว่าตนมีข้อมูลเกี่ยวกับขบวนการนายทุนจีนสีเทาและคนรับเงินผลประโยชน์ที่ตำรวจต้องรู้ไว้เพื่อปราบปราม ซึ่งต่อมามีรายงานว่าตู้ห่าวนายทุนจีนสีเทาได้ใช้เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหนีออกนอกประเทศในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ตำรวจบุกค้นผับจินหลิงซึ่งมีข้อมูลรายงานด้วยว่าซื้อมือสองต่อมาจากนักการเมืองดังโคราช ขณะที่ด้านรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปิดเผยว่าพร้อมตรวจสอบข้อมูลจากนายชูวิทย์เกี่ยวกับนักธุรกิจชาวจีนสีเทาเปิดผับศูนย์เหรียญรับฝากยาเสพติดการสืบคดีนี้ดำเนินต่อไปจนเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ตู้ห่าวได้ติดต่อเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้แต่ปฏิเสธเรื่องความเชื่อมโยงกับยาเสพติดภายในผับจินหลิงการขยายผลจับกุมกรณีผับจินหลิงยังดำเนินต่อไปนำไปสู่การตรวจค้นบ้านพักคอนโดหรูรวมถึงธุรกิจในเครือตู้ห่าวหลายแห่งท่ามกลางการเดินหน้าแฉคดีทุนจีนสีเทาอย่างต่อเนื่องของนายชูวิทย์ด้วยการยื่นข้อมูลให้กระทรวงยุติธรรม DSI ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายตู้ห่าวกลุ่มทุนจีนที่มีเอี่ยวเรื่องยาเสพติดและขบวนการฟอกเงิน ต่อมาวันที่ 12 ธันวาคมพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเปิดเผยถึงอีกหนึ่งกรณีสำคัญคือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่มีส่วนเอี่ยวทุนจีนสีเทาโดยระบุว่าจากการสอบสวนหัวหน้าสถานีตรวจคนเข้าเมืองทั้ง 27 แห่งนั้นได้มีการเรียกมาสอบสวนแล้วและจำนนต่อหลักฐานที่พบการให้อนุญาตอยู่ในไทยพร้อมย้ำว่าผู้ที่มีลายเซ็นเกี่ยวข้องจะถูกดำเนินคดีทั้งหมด ต่อมาวันที่ 23 ธันวาคมนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ยังคงเดินหน้าแฉต่อหอบเอกสารสำคัญคดีทุนจีนสีเทายื่นต่ออัยการโดยระบุว่าตนได้ข้อมูลว่ากลุ่มคนจีนที่ถูกจับตรวจปัสสาวะที่ผับจินหลิงตอนนี้อยู่ที่ตม.กำลังรวมกลุ่มและยอมจ่ายเงินคนละ 5 ล้านบาทเพื่อเตรียมการหลบหนีโดยจะจ้างเครื่องบินเหมาลำไปลงที่กัมพูชา จนต่อมาเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม ตำรวจหญิงซึ่งเป็นภรรยาของนายชัยณัฐหรือตู้ห่าวถูกพนักงานสอบสวนนครบาลยานนาวาจับกุมที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งพร้อมแสดงหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้ในคดีฟอกเงินก่อนคุมตัวไปสถานีตำรวจนครบาลยานนาวาซึ่งต่อมาวันที่ 26 ธันวาคมมีรายงานว่าศาลอาญากรุงเทพใต้อนุญาตให้ประกันภรรยาตู้ห่าวพร้อมกับพวกรวม 3 คนใช้หลักทรัพย์ 2 ล้านบาท ในวันเดียวกันตำรวจยังได้นำหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้เข้าแสดงต่อนางสาวพัชรินทร์หุ้นส่วนทางธุรกิจของนายตู้ห่าวโดยหมายจับข้อหาฟอกเงินและสมคบยาเสพติดทั้งนี้มีการกระจายกำลังเข้าคุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับแล้ว 8 คนโดยแยกส่งฝากขังระหว่างรอการสอบสวนขณะที่ข้อหาหลักคือการฟอกเงินกรณีเกี่ยวข้องทางการเงินกับผับจินหลิงที่มีนายตู้ห่าวเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญขณะที่ผู้ต้องสงสัยอีก 7 คนยังอยู่ระหว่างสืบสวนติดตามเพิ่มเติมต่อมาวันที่ 26 ธันวาคมอัยการสูงสุดแถลงความคืบหน้าคดีตู้ห่าวโดยระบุว่าขณะนี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการการสอบสวนขึ้นเพื่อร่วมมือสอบสวนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทันกรอบเวลากำหนดฝากขังผู้ต้องหาครั้งที่ 6 คือภายในวันที่ 8 มกราคม 2566 ส่วนกรณีนายตู้ห่าวก็ยืนยันว่าขณะนี้พนักงานอัยการมีพยานหลักฐานชัดเจนว่านายตู้ห่าวกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินโดยคดีนี้ยังถูกจับตามองจากสังคมว่านักการเมืองมีส่วนเอี่ยวหรือไม่จากกรณีของนายตู้ห่าวที่บริจาคเงิน 3 ล้านบาทให้กับพรรคพลังประชารัฐเมื่อปี 2564 ขณะที่อีกด้านหนึ่งมีรายงานว่าสสในพรรคเพื่อไทยอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับนายตู้ห่าวรวมถึงประเด็นกว้านซื้อบ้านในเครือชินวัตรโดยต่อมาพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาแถลงว่าทางพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับนายตู้ห่าว นอกจากนี้ที่ผ่านมาพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองประธานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินได้ตัดสินใจลาออกหลังถูกพาดพิงคดีทุนจีนสีเทาโดยให้เหตุผลถึงปัญหาสุขภาพเรียกได้ว่าคดีทุนจีนสีเทายังคงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายผลจับกุมผู้ที่มีส่วนร่วมในคดีหรือภายในคดีนี้มีอะไรที่ซุกซ่อนอยู่หรือไม่ยังคงต้องรอติดตามค่ะ